โทษนะคะคุณพูดไม่ได้ใช่ไหมคะ นี่ใครสั่งอาหาร
ครับพี่นี่ จะสงสารทำไมก็ เขาก็ยืนรอได้แหละเขาก็ส่งมาตั้งนานแล้วก็10-20 นาทีจะเป็นอะไรไปพี่ พักเที่ยงละ
เอาแล้ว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 
กินอะไรดีตอนเที่ยง
มีอะไรกินบ้างอะ
มีร้านไหน
จัดมาสักหนึ่งร้าน
ร้านลุงกบปะ
นะเอาร้านนี้แหละ
โอเค เอาอะไรกันเดี๋ยวฟังให้
นี่
โอเค เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วเพื่อนนะ
เรียบร้อยนะ
เก็บเงินปลายทาง
โอเค ไป
เล่นเกมก่อนแล้วกัน
เข้า
โอ้ยอยู่นี่นี่เอง อะไรยังไม่ไปอีกแล้วเนี่ย ไม่ได้การละ ไม่ชอบมาพากลนี่ ขโมยหรือเปล่าเนี่ยมิจฉาชีพหรือเปล่าเนี่ย ลุงทำอะไรได้น่ะ เฮ้ยไม่ได้การแล้วเว้ย นี่แกมาทำอะไรเนี่ยฮะส่งอาหารตั้งแต่เช้าทำไมไม่กลับ มิจฉาชีพหรือเปล่าเนี่ยฮะ รับล่อๆตั้งแต่เช้าเนี่ยหรือว่าโจรขโมยเนี่ยฮะเป็นขโมยเป็นโจรหรือเปล่าฮะหลอกมาแต่งตัวแบบนี้เป็นพนักงานส่งของอ่ะเป็นโจรปลอมตัวมาหรือเปล่าฮะ นี่แกพูดด้วยก็ไม่พูดด้วยเนี่ยฮะ เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยฉันว่าแกคนมิจฉาชีพเป็นโจรแน่ๆเลยโอ้ยคุณนี้คะไอเนี่ยค่ะมันมารับล่อๆตั้งนานแล้วนะคะเนี่ยเป็นครึ่งชั่วโมงกว่าๆแล้วนะคะคุณนี้
อะไรพี่เพนใจเย็นๆ ใจเย็นๆพี่เพนเขามาส่งอาหารหรือเปล่า
ส่งอาหารอะไรคะตั้งนานนะคะมายืนรับล่อถามก็ไม่พูดถามก็ไม่ตอบค่ะคุณนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เพนกลับไปทำงานต่อเดี๋ยวฉันจัดการเอง
เอางั้นเหรอคะ
กลับไปก่อนพี่เพนใจเย็นๆนะคะ
ท่าทาง คุณนีระวังนะคะคุณนี
นี่คุณมาส่งอาหารหรือเปล่าคะ อ๋อเดี๋ยวนะ คุณโทษนะคะคุณพูดไม่ได้ใช่ไหมคะ พูดไม่ได้ใช่ไหมคะ อ๋ออย่างนี้คุณเขียนหนังสือได้ไหมคะ อ้าวแล้วคุณเขียนได้ไหมคะเดี๋ยวคุณเขียนนะคะ คุณเขียนตรงนี้นะคะว่ามาทำอะไรนะคะ มาส่งอาหารแล้วทำไมคุณไม่โทรล่ะคะ อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ ขอดูแอปหน่อยได้ไหมคะ ส่งที่นี่หรือเปล่าคะ ที่นี่ อ๋อที่นี่มันก็ถูกต้องแล้วนะคะ ยังไม่ได้เก็บเงินใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ อ่ะเขียนให้หน่อยค่ะยอดเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวฉันจ่ายให้ โอเคค่ะโอเคใช่ที่นี่นะคะเดี๋ยวฉันจัดการเองคุณเอาอาหารมาได้เลยค่ะเดี๋ยวฉันจัดการให้ค่ะ เอาอาหารมาเลยนะคะเดี๋ยวฉันจ่ายเงินให้คุณ โอเคค่ะ นะคะนี่ค่าอาหารนะคะ อย่าเพิ่งไปค่ะอย่าเพิ่งไป อันนี้ค่าเสียเวลานะคะ เอารับไว้เลยค่ะรับไว้นะคะขอโทษด้วยนะคะฉันขอโทษด้วยนะคะ ค่ะค่ะ ใครสั่งอาหารเนี่ยฮะ
เฮ้ยเล่น safe safe หน่อยดิจะแพ้วเนี่ย
ดีซ้ายดี
เอ้ยโอ้โหเอ้ยเอ้ยโอ้โห
ช่วยหน่อยดิ ช่วยหน่อย
อย่างแม่นอ่ะโอ้โห
ช่วยหน่อยดิ
เอ้ย
กล้อง
ไหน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 
กล้อง support หน่อยกล้อง
กูบอกเฮ้ยมันก็โอ้
ซ้ายกล้อง
เรียบร้อยเรียบร้อยหนึ่ง
กล้องซ้ายกล้อง
ใครสั่งอาหาร
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ซ้อนอยู่
ของจริง
นี่ใครสั่งอาหาร
ครับพี่นี
พี่ถามว่าใครสั่งอาหารแล้วพวกเราทำอะไรกันอยู่เนี่ยฮะ
อ๋อ ก็เล่นเกมเลยพี่นี้แต่ผมไม่ได้เล่นในเวลางานนะพี่
แล้วใครเป็นคนสั่งอาหาร
อ๋อผมเองครับ
สั่งอาหารแล้วทำไมไม่ไปรับคนส่งอาหารนะเขายืนรอครึ่งชั่วโมงแล้วนะ ไม่สงสารเขาบ้างเหรอ
โอ้พี่ จะสงสารทำไมก็ เขาก็ยืนรอได้แหละเขาก็ส่งมาตั้งนานแล้วก็10-20 นาทีจะเป็นอะไรไปพี่
เด ทำไมไม่มีความรับผิดชอบอย่างเงี้ย10-20 นาทีแล้วตอนสั่งอะรู้หรือไหมว่าเขาเป็นผู้พิการทางหูเขาไม่ได้ยินน่ะ พี่นะไปยืนคุยกับเขาตั้งนาน จ่ายค่าอาหารให้พี่มาเลยค่าอาหารมื้อนี้นะพี่เป็นคนจ่ายให้แล้ว620 บาท
600
โอนเข้าบัญชีพี่ด้วยใช่620
โอ้ทำไมแพงจังอะพี่
120 บาทเป็นค่าอาหารอีก500 บาทพี่นีจ่ายให้เขาเป็นค่าเสียเวลาที่เขามายืนรอเราไง ครึ่งชั่วโมงจ่ายไปแล้ว500
โอ้500เลย
จ่ายไหมจะจ่ายหรือไม่จ่าย
โอ้โหพี่เกินไปไหมพี่500อ่ะ
เวลาของเขาก็มีค่าเหมือนกันนะ เราไม่ใส่ใจเขาเองไม่ให้เกียรติเขาเลยอ่ะเขาเป็นคนส่งอาหารจะให้เขามารอได้ยังไง แล้วถ้าคิดว่า20 นาที30 นาทีอ่ะไม่เป็นไรที่คนอื่นรอได้ กลางแดดร้อนอย่างนั้นนะเดี๋ยวเดย์อ่ะ พักทานข้าวเที่ยงให้เรียบร้อยแล้วหลังจากพักเบรกนะยกโต๊ะและคอมพิวเตอร์ลงไปทำงานหน้าออฟฟิศ
โหพี่
นั่งทำงาน 20-30 นาทีพี่มีทางเลือกให้เดย์ถ้าเดย์ทำไม่ได้พี่จะให้เดย์ออกจากงาน
โหพี่ อะไรจะขนาดนั้นนะพี่นี่ ไล่ออกเลยเหรอพี่
ทำได้ไหม ทำได้ก็เดี๋ยวพักเบรกเรียบร้อยแล้วก็ตามที่พี่ไปก็แล้วกันนะแล้วอย่าลืมโอนเงินให้พี่ด้วย620 บาท
ครับ เฮ้ย ช่วยกันออกดิ
ฉันไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวแล้วบอกให้ดูตั้งแต่แรก
ก็สั่งด้วยกันเนี่ย
บอกนายแล้ว
แล้วว่า
เอาก็เล่นด้วยกันปะล่ะ
ฉันเตือนนายแล้วไง
บอกให้ดูแล้วเขาทำมาเป็น 10แล้วนะ
ก็ไม่รู้ก็เล่นเกมด้วยกันก็ช่วยกันหา
ต้อง
ไม่เกี่ยวอ่ะ
ดิ
500โอ้โหเดไม่ไหวหรอก 500
รับผิดชอบเองเลย
500ก็500
ค่าอาหารนิดเดียวเองเดไปกับก็ ไหวอ่ะ
ไปคนเดียวเลยนะตากแดดอ่ะ
พี่นี่ครับพี่นี่จะให้ผม นั่งทำงานตรงนี้จริงๆเหรอครับ
จะทำไหม ถ้าไม่ทำพี่จะให้เธอออก
ทำครับพี่นี้
นั่นแหละทำงานตรงนี้
ครับ
แดดไม่ร้อนหรอกแป๊บเดียว20-30 นาทีคงไม่เป็นไรมั้งเด
ไม่เป็นไรครับพี่
สรุปจะทำใช่ไหม ทำเลยค่ะนั่งตรงนี้นะคะ
ทำครับ
อดทนนะ
โอ้ ร้อนเหมือนนรกเลย